กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะ หรือกดที่แชร์โพสต์ตรงนี้เนาะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาเลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่ม100 แชร์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่ค่ะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะมีการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะก็รับโบนัส 5% เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะคะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยค่ะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยค่ะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะเมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะครบ500 บาทกันแล้วนะคะก็จะรับการดูหนังจีนเนาะซีรีส์หนังจีนนะคะฟรีๆไปเลยมากกว่า300 กว่าเรื่องกันเลยนะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะไปดูยอดแชร์โพสต์ของเรากันนะคะ ก็โพสต์นี้นะคะยอดแชร์อยู่ที่ 27 ครั้งอยู่มุมด้านข้างตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดแชร์ของเราเนาะจากเดิมมีแค่ 27 ครั้งเองนะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 130 ครั้งกันเลยเนาะก็แทบใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยนะสั่งซื้อไปไม่ถึง 5 นาทีค่ะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้นะคะลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ